หมา
หมดเวลา แต่ ผมให้คุณใบ้นี้ก่อนคุณดูว่าคุณใบ้ได้ไหมคำเมื่อกี้เลยใบ้ไม่จับเวลา
หมา
3 2 1
หมาที่มันน่ารัก ไป ขนหยิกขนหยิก
ขนหยิก หมาขนหยิก
หมาขนหยิก พันคล้ายๆแบบว่า เลี้ยงได้
เลี้ยงได้ด้วย
ตัวเล็กคล้ายๆคล้าย
คล้ายๆขนม
คล้ายๆขนมอ่ะคล้ายๆแบบ เหมือนขนมนิ่งๆอ่ะ
เด้งๆด้วย
แต่เป็นพันหมานะ
น่าจะบอก
รับเลย
จันทร์อังคาร
จันทร์อังคารแล้วก็ เดิน
พุธ ขอเสียงปรบมือด้วย เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บเบาะรถกับรถก่อนนะฮะพวงมาลัยรถก่อนนะฮะ ตอนนี้เราต้องมา ถามแล้ว